นครนายก ช้างป่า พลายนทีหลงฝูงเดินหากินผลไม้ชาวบ้านเข้าเขตศรีนาวาใกล้แหล่งชุมชน ช้างป่าพลายนทีหลงฝูงเดินเข้าสวนผลไม้ชาวบ้านเข้าเขตแหล่งชุมชนหมู่บ้านศรีนาวาเกรงชาวบ้านจะได้รับอันตราย เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นางพันทอง จันโท อายุ หกสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ แปด หมู่ที่ แปด ตำบลศรีนาวา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ได้แจ้งผู้ใหญ่บ้านว่ามีช้างป่าได้เข้ามาหลบอยู่ในป่าหลังบ้าน เกรงว่าจะได้รับอันตราย ผู้ใหญ่บ้านจึงประสานเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่เพื่อนช้าง ชุดผลักดันช้างป่า และกู้ภัย ร่วมกตัญญูจุดสาริกาลงพื้นที่ตำบลศรีนาวา เยื้องหลังร้านสะดวกซื้อ พบพลายนที เป็นช้างเพศผู้รูปร่างสูงใหญ่ กำลังเล่นน้ำอยู่ในบ่อหลังบ้านของนางพันทอง จันโท จึงจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังเตรียมขับไล่ไม่ให้เข้ามาในหมู่บ้านและแหล่งชุมชน และวางแผนจะต้องผลักดัน หรือเมื่อได้เวลาของพลายนทีก็จะเดินกลับเข้าป่าเอง เนื่องจากเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันช้างป่าเคยมาผลักดันพลายนทีหลายหนแล้ว พลายนทีก็เดินหลบหนีไป แล้วก็จะเดินกลับมาที่เดิมอีก หรือเมื่อได้เวลาของพลายนทีก็จะเดินออกจากพื้นที่นั้นเข้าป่าไปเอง นางพันทอง จันโท เจ้าของบ้านที่มาพบช้างพลายนทีได้เล่าว่าเมื่อเวลาสี่นาฬิกาตนได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่บริเวณหลังบ้านใกล้บ่อน้ำ และเมื่อช่วงสายๆของวันนี้ตนได้เดินไปที่หลังบ้านจึงได้พบช้างป่า จึงรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านมาช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จากการให้สัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ป่าไม้ได้เล่าว่าช้างพลายนทีอยู่กลุ่มเดียวกับพลายสาริกา โขลงนี้จะมีกันห้าตัว เป็นช้างวัยรุ่น มีพลายสาริกาเป็นหัวหน้าโขลง คาดว่าพลายนทีน่าจะหลงฝูง เดินเข้าข้ามเขตสาริกาเข้ามาในหมู่บ้านตำบลศรีนาวา ขณะนี้ได้จัดชุดเฝ้าระวังช้างป่า อยู่ในพื้นที่แล้วดูว่าพลายนทีจะออกจากพื้นที่เข้าป่าเองหรือจะต้องผลักดันให้กลับป่าดังกล่าว
เออประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ย
กล้วยลาบหมดแล้วครับ
ตีสี่
ค่ะของเวลาเนี่ย
ลุก
ที่ว่าน่าจะเป็นตีสี่เพราะหมาเห่าแต่คนยังไม่เจอไงตอนตีสี่อะมาเจอตอนสว่างแล้ว
ครับ ครับ
อ่าตอนสว่างแล้วชายลูกสะใภ้เรียกบอกไม่รู้ว่าช้างมาหมาเขาก็เห่า
วันนั้นแปดแปดรอบเก้ารอบ
อืม
มันเป็นสวนไผ่
อืม
ช้างตรงหลัง ร้านก๋วยเตี๋ยวมีนา
อ่า
ของผู้ใหญ่ทัศน์
อ่า
มันไม่ไปเพราะได้เวลาประมาณบ่ายสามกว่า
เขาจะไปเอง
จะไป
มันก็จะ กลับของมันเอง
กลับไปแล้วก็หกทุ่มกว่าๆก็มาอีก
ไอ้เวลา วิธีนั้นจะง่ายง่ายหน่อย
ไม่ให้มา
มันมา
เราไม่ต้องไปกดดันเขาเยอะ
ไม่ถ้ามันมาแล้วมันต้องมาอีก
ก็ถึงว่าเลยแต่ก็ไม่เป็นไรละไงก็ขอต้นมะพร้าวไงเรื่องเตาละ
แต่ว่าจะทิ้ง
เอาสักสองใบได้ไหม
เขาก็รู้เนี่ยนะเขากลัวควายก็เหมือนกันพูดดีพูดไม่ดี
เสียงเราเรียก เราเรียกว่า โทน โทนโทนเสียง
อ่า ยืนเฉยเลยนู่นเห็นไหมสบายใจเขาหน่ะแกว่งหางแล้วมือ
ร้อยนาทีครับหัวหน้าครับ ออกไป
ไม่ไม่ไอ คนเขาเลี้ยงช้าง
สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน